สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องปัญญาอีกแล้วนะครับ วันนี้ปัญญาจะมาบอกเรื่องการไปทำงานประเทศไต้หวันช่วงโควิดนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าวันนี้ปัญญาได้บินมาทำงานประเทศไต้หวันเป็นวันแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถึงห้องกักตัวแล้วนะครับ ห้องกักตัวก็คือสวยมากเป็นโรงแรมนะครับ ชื่อว่าโรงแรมอโรฮานะครับ ก็คือเป็นกระจกรอบด้านแล้วก็สวยมาก ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาเล่านะครับว่าวันนี้ปัญญาทำยังไงมาบ้าง แล้วก็ทำอะไรบ้าง จนครบขั้นตอนมาถึงไต้หวันนะครับ อันดับแรกนะครับ เช้ามานะครับ เจ็ดโมงเช้าปัญญาก็ไปที่บริษัทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นตอน สิบโมงนะครับ บริษัทก็พาปัญญาและเพื่อนๆอีก สิบสี่ คนนะครับ มาที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ หลังจากนั้นแล้วอะทางบริษัทอะเขาก็จะเซ็นเอกสาร เอาเอกสารต่างๆมาให้เราเซ็นนะครับ แล้วก็คอยดูว่าเราเซ็นเอกสารครบหรือไม่ แล้วก็คอย take care เรา แล้วก็ซื้อข้าวเลี้ยงซื้ออาหารเลี้ยงนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณคุณส้มกับคุณแซมนะครับ ที่คอย take care เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็อันดับต่อมานะครับ เราก็โหลดกระเป๋านะครับ คือวันนี้ปัญญาไม่ได้เอาอะไรเกี่ยวกับอาหารมาเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ ปัญญาเตรียมเสื้อผ้ามาประมาณ ยี่สิบห้า ชุดนะครับ เสื้อ สิบห้า ตัวแล้วก็กางเกง สิบ ตัวนะครับ ก็น่าจะไม่ใช่ ยี่สิบห้า ชุดสิ ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ ก็พอกักตัวเลยแหละ แล้วก็หลังจากโหลดกระเป๋าลงแล้วนะครับ แล้วก็ก็มานั่งรอนะครับ รอก็วันนี้ปัญญาบิน flight ประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวจะเอา flight ให้ดูนะครับ นี่ เอฟ สอง นะครับ สายการบิน Starlux นะครับ เป็นสายการบินของเอ่อคนไต้หวันโดยตรงนะครับ แล้วก็บินตรงจากสนามบินสุวรรณภูมิมาถึงไทเปนะครับ สนามบินเถาหยวนนะครับ หลังจากบินแล้วนะครับ เราก็มาลงที่สนามบินเถาหยวนนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็มาเซตเซตเกี่ยวกับเรื่องโควิดกันนะครับ อันดับแรกก็คือนำมือถือมานะครับ แล้วก็ทำเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็ให้ให้เจ้าหน้าที่ของทางโรงสนามบินเถาหยวนนะครับ เป็นคนกรอกรายละเอียดต่างๆให้เรา แล้วก็ถามว่าเนี่ยถูกต้องไหม ถูกต้องไหม เราเกิดวันนี้ใช่ไหม อะไรอย่างนี้ วัคซีนครบกี่เข็มแล้ว แล้วก็เอกสารครบหรือไม่ ตรงนี้ใช้เวลานานมากนะครับ เพราะว่าคนอ่ะค่อนข้างประมาณร้อย ร้อยสามสิบเจ็ดคนนะครับ โดยประมาณ ก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าปัญญาเนี่ยมาถึงสนามบินเถาหยวนเนี่ยประมาณ หนึ่งทุ่มกับยี่สิบนาทีนะครับ ทำเกี่ยวกับเอกสารโควิดเนี่ยประมาณ สองชั่วโมงครึ่งได้นะครับ ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต่อคิวกันไปเพื่อไปให้ตม.ตรวจนะครับ ตรวจกระเป๋าอีกรอบนึง แล้วก็ตรวจเอกสารต่างๆ แล้วก็ เขาก็จะแจกที่ตรวจโควิดมานะครับ อันเนี้ยวันที่สี่เดือนหน้า เราต้องเป็นคน สแควตจมูกเอง แล้วก็เขาจะมาเอาเอกสารนะครับ ส่วนวันนี้เราก็แค่ ต้องขอโทษนะครับ เราก็แค่เอาน้ำลายนะครับ เขาจะตรวจน้ำลายใส่เป็นกระปุกประมาณห้านะครับ ห้ามิลนะครับ ก็ใช้เวลาก็ประมาณ เอ่อ แล้วเสร็จนะครับ มาถึงโรงแรมเนี่ยก็คือกี่โมงอะ เที่ยงคืนห้าสิบหกนะครับ เป็นเวลาของไต้หวันนะครับ เดี๋ยววันไหนปัญญาจะประมวลภาพให้ฟังนะครับ ถ้าใครสนใจจะมาทำงานที่ไต้หวันนะครับ มีบินรอบสองนะครับ เป็นงานผู้ชายนะครับ งานก่อสร้าง เอ่อ บินไม่เกิน สิบ ตุลาเดือนหน้านะครับ สนใจ inbox มาที่ Facebook นะครับ ชื่อ Facebook ว่าดอกไม้สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ถามมาสอบถามปัญญาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวปัญญาจะแนะนำให้นะครับ บริษัทนี้เชื่อถือได้ ปัญญาไปสมัคร เอ่อ ที่บริษัทนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะ หนึ่งพฤศจิกายน ปัญญาได้บิน สิบห้า เอ่อ ปัญญาได้บิน สิบสี่ ธันวา ก็ใช้เวลาประมาณ เดือนหนึ่งกับอีกครึ่งเดือนเอง นี่นะคะ Facebook ปัญญานะครับ ดอกไม้สีเหลืองนะครับ เป็นรูปนี้เลยนะครับ ใช้เฟซนี้เฟซเดียวนะครับ ปัญญาไม่มีเฟซอื่น ถ้าเฟซอื่นคือปลอมนะครับ อันนี้ปัญญาเฟซจริงนะครับ ดอกไม้สีทองนะครับ เอ้ยขอโทษ ดอกไม้สีเหลืองนะครับ สนใจจะมาทำงานประเทศไต้หวัน ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่โดนโกง ไม่มีเงินก็กู้ได้ ติดต่อมาที่ปัญญานะครับ เดี๋ยวปัญญาจะแนะนำบริษัทให้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณผู้รับฟังกันนะคะ เพราะว่า ก็เพิ่งมาถึงเนาะ ก็ตื่นเต้นมากเลย ก็เลยมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่คนที่รอน่ะ ขอให้รอ ยังไงอ่ะก็ได้มาแน่นอน แต่ว่า ตอนนี้ก็ถือว่าคุณโชคดีที่มีโอกาสเก็บเงินก่อนมา มีโอกาสเตรียมตัว แต่ว่าใครอยากมาเร็วอ่ะ ผู้ชายอ่ะมาสมัครได้เลยนะ ก็บิน อ่า สิบเดือนหน้า หรือไม่ก็วันที่ ช่วงตุลาไม่เกิน ช่วงมกราไม่เกินวันที่สิบมกรา ได้บินแน่นอน แต่ส่วนงานผู้หญิงอะหลังตรุษจีนนะคะ มีงานเยอะแยะมากมาย เอกสารพร้อม ทุกอย่างพร้อม บินเลยจ้ะ สำหรับวันนี้ปัญญาก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ เอ่อ ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องปัญญาด้วยนะครับ ยังไงก็เพราะตอนนี้ปัญญามีผู้ติดตามประมาณร้อยคนเองนะครับ อยากให้มีถึง หนึ่งพัน คนจะได้มาไลฟ์สดได้ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวปัญญามีอะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ คอยติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะ